สวัสดีค่ะ ชาวราศีสิงห์ลัคนา ราศีสิงห์ทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ The Angel Card Reading ค่ะ ก็เดือนนี้ก็จะเป็นเดือนของมิถุนายนนะคะ มีหลายท่านนะคะ เกณฑ์การเปลี่ยนแปลง เกณฑ์ได้งานใหม่ เกณฑ์การเลื่อนขั้น เกณฑ์การพบคู่ คิดว่าที่ผ่านมาชาวราศีสิงห์หลายท่านน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ ผู้อ่านมองแบบนั้นและก็เชื่อว่าเช่นนั้นเช่นกัน เพราะว่าเท่าที่อ่านมาเนี่ย ในหลายๆครั้งนะคะ ชาวราศีสิงห์หลายคนนะคะ หลายท่านเนี่ยเกณฑ์ได้งานใหม่บางคนได้เปลี่ยนแปลงงานใหม่บางคนเหมือนแบบว่ามองหางานใหม่ๆมองหา ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือพัฒนาประสิทธิภาพตัวเองเนี่ยมีค่อนข้างสูงมากๆนะคะและโดยเฉพาะในเรื่องของคู่ครองผู้อ่านมองว่าหลายๆท่านสำหรับชาวราศีสิงห์นะบางคนพบคู่นะคะเจอคู่แล้วบางคนเนี่ยอาจจะด้วยความที่เราเองยังไม่ได้เกิดความแน่ใจในเรื่องของ คนรักในเรื่องของคนที่เราคุยด้วยว่าคนคนนี้เขาใช่คนของเราไหมคนคนนี้เขาจะใช่คู่ของเราไหมบางทีผู้อ่านเข้าใจนะคะเพราะว่า อย่าง ผู้อ่านเองมองว่าเราด้วยความที่เราเป็นคนโสดเนาะอย่างเราเป็นคนโสดเราก็มีเกณฑ์ที่จะคบใครก็ได้นะคะไม่ได้หมายความว่าคบเผื่อเลือกแต่เพราะว่าด้วยความที่เรายังไม่พร้อมที่จะปักหลักกับใครเรามองว่าการที่เรามีกัลยาณมิตรการที่เรามีเพื่อนได้คบหาหรือการที่เราจะยังต้องรู้จักรู้ใจกันไปอีกนานก่อนที่ตัดสินใจ มีความสัมพันธ์หรือมีคอมมิชเมนต์เกิดขึ้นเนี่ยมันยังต้องใช้เวลาอะไรประมาณนี้ค่ะผู้อ่านเลยมองว่ามันก็เป็นเรื่องธรรมดาหากคุณณปัจจุบันนี้ยังโสดอยู่เนาะมันก็จะต้องเป็นไปตามนี้นะทีนี้ผู้อ่านก็ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับท่านที่เคยเป็น แฟนของช่องมาก่อนหรือว่าสำหรับคนที่เคยสนับสนุนกันมาก่อนหน้านะคะต้องขอบคุณมากๆส่วนสำหรับใครที่เป็น แฟนของช่องที่เข้ามาดูใหม่ๆนะคะก็จะผู้อ่านขอรบกวนฝากกดติดตามกด Subscribe แล้วก็ทางใต้ลิงก์ใต้คลิปนะคะก็จะมีในส่วนของ ลิงก์ของ Facebook Page นะคะสามารถเข้าไปส่งข้อความหากอยากดูดวงส่วนตัวนะคะหรือเข้าไปดูว่ามี movement อะไรบ้างนะคะผู้อ่านก็จะพยายามทำข้อความใหม่ๆเข้าไปนะคะหากมีเวลาเนาะผู้อ่านก็ทำงานส่วนตัวอะไรเงี้ยค่ะทีนี้ ในสัปดาห์นี้นะคะหรือในเดือนนี้นะคะผู้อ่านก็จะมี ตัวของ Archangel นะคะหรือ Archangel Power Tarot Card นะคะเป็นการ์ดเข้ามาใหม่เป็นพลังงานโดยรวมนะคะเป็นพลังงานที่แบบว่าให้กำลังใจนะคะข้อมูลมันก็จะเป็นภาษาอังกฤษซะส่วนมากแต่ผู้อ่านก็พยายามศึกษาแล้วก็ดูว่ามันจะสามารถเข้ามานะคะเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆได้ไหมนะคะณตรงนี้ นะคะก็จะหยิบมาเป็นพลังงานให้3ใบนะคะให้กับทุกราศีเลยนะคะผิดพลาดประการใดในเรื่องของภาษาอังกฤษต้องขออภัยมาณที่นี้นะคะก็เป็นดวงโดยรวมน้อยเพื่อนๆหลายท่านที่ดูติดตามกันมาเรื่อยๆก็น่าจะเข้าใจว่า มันอาจจะตรงและไม่ตรงบ้างอย่างไร สามารถปรับใช้อย่างไรบ้าง ก็ขอให้ทุกคนใช้วิจารณญาณค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์-ลัคนาสิงห์ในเดือนมิถุนายนนะคะ ว่าจะเกิดอย่างไรบ้างพลังงานรอบด้านนะคะ ได้ Ace of Wands นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ1คทาหรือ1ไม้เท้านะคะ นั่นหมายความว่าความมุ่งมั่นการพัฒนาตัวเอง พัฒนาศักยภาพของตัวเอง การได้งานใหม่ การพัฒนาบุคลิกภาพ การสอบติด การ entrance การ ที่คุณได้ไปอยู่หรือได้ไปเรียนสถานที่ใหม่ๆ ได้ไปที่ทำงานที่ใหม่ๆ ได้งานใหม่ๆ หรือได้ธุรกิจทำธุรกิจใหม่ๆนะคะ มันกำลังก่อตัวและเริ่มต้นขึ้นสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ บางคนมีเกณฑ์การได้เดินทางไปรับงานใหม่นะคะ บางคนอาจจะได้ไปอยู่ได้สอบติดคณะที่ตัวเองชื่นชอบนะคะ เรียนได้เกียรตินิยมอะไรก็เป็นไปได้เช่นกันนะสำหรับชาวราศีสิงห์การเรียนก็เด่นนะคะ การงานก็เด่นนะคะ เรื่องธุรกิจบอกเลยว่ารุ่งมากๆสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ ในเดือนมิถุนายนนะคะ ต้องบอกอย่างนี้เพราะว่าไพ่ตัว รูปหนึ่งไม้เท้าหรือหนึ่งคทาตัวนี้มันเป็นแก่นของธาตุของคุณโดยเฉพาะเพราะคุณชาวราศีสิงห์เป็นธาตุไฟ ไม้ตัวนี้ก็เป็นตัวแทนของคุณนะคะ ก็คือเป็นไม้คทาเป็นไม้เท้านะคะ เป็นธาตุไฟเช่นกัน เป็นสัญลักษณ์ที่มัน สร้างความตื่นเต้น สร้างแรงบันดาลใจนะคะ ให้ชาวราศีสิงห์มีความคิดมีอุดมการณ์ใหม่ๆ มีข่าวดีมีกิจการนะคะ การเริ่มต้นสิ่งที่ดีขึ้นให้กับตัวเองกับครอบครัวและองค์กรของคุณนะคะ ความสำเร็จที่คุณกำลังรอคอยนะคะ การงานที่มีความมั่นคงหรือธุรกิจส่วนตัวที่คุณนะคะกำลังจะก่อตัวขึ้น มันกำลังเริ่มเป็นรูปเป็นร่างนะคะ เพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์ผู้อ่านมองว่าตัวคุณเองในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ เรื่องของความประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานการเรียนเกณฑ์ของคุณสูงมากๆนะคะ ถึงแม้ว่าเกณฑ์ของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของงานใหม่ การโยกย้ายงานใหม่ การโยกย้ายในเรื่องขององค์กร หรือการที่คุณจะออกจากงานเพื่อไป หางานใหม่ก็ตามนะคะผู้อ่านมองว่าตัวคุณก็จะมีเกณฑ์ได้งานใหม่เกิดขึ้นเปลี่ยนแปลงคราวนี้นะคะ ก็คิดว่าจะได้งานที่ดีแล้วก็สร้างความมั่นคงในฐานะทางงานทางเงินให้คุณด้วยนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ บางคนก็มองว่า เอ๊ะ เพิ่งออกจากงาน เพิ่งจะออกจากงานแล้วเราจะได้งานใหม่ไหม ผู้อ่านยังมองว่าตัวคุณมีเกณฑ์ที่ได้งานใหม่นะคะ อาจจะต้องรอเวลานะคะ เลือกงานที่เหมาะสม เลือกงานที่ใช่นะคะ ส่งใบเรซูเม่ไปเยอะๆในแผนกงานที่คุณต้องการที่คุณสนใจ มันจะมีเกณฑ์การติดต่อกลับมาจากเจ้าของกิจการหรือเจ้าของบริษัทหรือ HR อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะติดต่อเรากลับมาเช่นกันนะคะ บางสิ่งบางอย่างอาจจะต้องใช้เวลาในการศึกษา อาจจะต้องใช้เวลาในการเรียนรู้ อาจจะต้องใช้เวลาในการแก้ไขนะคะ ปัญหาที่เกิดขึ้นหรือแม้กระทั่งการรอเวลาในการ ที่ใครบางคนอาจจะยื่นใบสมัครงานไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เกณฑ์การรอเวลาในครั้งนี้นะคะ มันจะผ่านไปนะคะ และมันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นไปด้วยความราบรื่นสำหรับชาวราศีสิงห์ ไม่ว่าคุณจะไปสอบที่ไหน จะไปบรรจุงานที่ไหน จะไปทำงานที่ไหน เกณฑ์การเลื่อนตำแหน่งงานที่ไหน งานใบนี้เป็นสีไม้เท้า สีไม้กระทา มันเป็นรูปแบบของการ ตัวแทนของการเลี้ยงฉลอง ประสบความสำเร็จนะคะ เกิดขึ้นแน่นอนนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์มันทำให้ชาวราศีสิงห์เนี่ยทุกคนนะคะมองว่าในอนาคตข้างหน้าตัวคุณเนี่ยจะต้องมีเกณฑ์ในเรื่องของงานและกิจการส่วนตัวเข้ามาแน่นอน โดยอาจจะมีใครสักคนเข้ามา support คุณ ด้วยเขาเป็นราชาเหรียญนะคะ ราชาโชคคนนี้จะเป็นคนที่เข้ามา support ตัวคุณ หรือตัวคุณเองนั่นแหละ เป็นตำแหน่งราชาโชค โดยให้โชคให้ลาภกับตัวคุณเอง โดยการที่ตัวคุณพัฒนาศักยภาพในเรื่องขององค์กรธุรกิจ และตัวคุณเองนะคะสรรหาความรู้ต่างๆ มากมายเพื่อมาพัฒนากิจการของคุณ ความค้าขายของคุณแม้กระทั่งที่ดินที่คุณมีบ้านที่คุณมีกิจการที่คุณมี โรงงานอะไรก็แล้วแต่นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างคุณทำมันขึ้นมาด้วยตัวคุณเองนะคะ หรือบางคนมองว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณไม่เคยได้ทำอะไร เพราะว่าคุณมองว่าคุณมีคน support อยู่แล้วผู้อ่านก็มองว่าตรงเนี้ยมีเกณฑ์นะคะ เกณฑ์คนเนี้ยเขาจะเข้ามา support เข้ามาดูแลชาวราศีสิงห์นะคะ คุณมีเกณฑ์ได้พบคู่ชูชื่นที่เขามีความพร้อมทางด้านการเงินนะคะ เขาเป็นราชาโชค เขาเป็นคนที่มีสถานะทางการเงินที่มั่นคงมาก เป็นพ่อค้าพ่อขาย เป็นชาวต่างชาติมีสิทธิ์เป็นไปได้นะคะ คนที่มีงานและมีเงินมั่นคงอยู่แล้ว เกณฑ์การที่จะมาพบคนหรือ เกณฑ์การที่จะย้ายมาทำธุรกิจในเมืองไทย หรือแม้กระทั่งเกษียณในเมืองไทยนะคะ เกณฑ์สูงมากๆเลยนะคะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ แห่งราชาโชคของคนรักหากชาวราศีสิงห์กำลังมีแฟนอยู่แฟนคุณอาจจะเป็นคนที่ร่ำรวยเงินทองมีกิจการของตัวเอง จนวันหนึ่งอยากผันแปรกลับมาอยู่เมืองไทยเพื่อที่จะ มาเกษียณในเมืองไทยนะคะ คือเหมือนกับว่าละทิ้งในเรื่องไม่ได้ละทิ้งต้องพูดผิดต้องบอกว่าละการงานตัวเองให้มีองค์กรดูแลหรือให้ใครดูแล หรืออาจจะเป็นงานที่เขามองว่าเขาไม่จำเป็นต้องอยู่คุมดูแลเขาก็เลยมีการเปลี่ยนแปลงเดินทางนะคะ เข้ามาอยู่เมืองไทยนะคะ อาจจะรอโอกาสรอจังหวะรอเวลาให้เศรษฐกิจให้เมืองไทยเนี่ยดีขึ้นหรือเปิดรับต่างชาติเข้ามาก็เป็นไปได้นะคะ เพราะว่าเกณฑ์ตรงนี้มันเป็นเกณฑ์ไพ่คู่นั่นหมายความว่าชาวราศีสิงห์เอง ไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสดหรือเป็นคนที่กำลังรอคอยใครสักคน หรือเป็นคนที่มีแฟนอยู่แล้ว เกณฑ์การได้พบเจอกันอีกครั้ง เกณฑ์การได้มาอยู่ด้วยกัน เกณฑ์การได้พบคู่แท้นะคะ ของคุณสูงมากนะคะ บางคนเป็นคนที่ทำงานด้วยกันก็เป็นไปได้เช่นกันนะคะ เพราะไพ่ไม้เท้าขึ้นคู่กันเลยนะคะ บวกกับไพ่ใบนี้เขาอาจจะอยู่ตำแหน่งที่สูงกว่าคุณนะคะ โดยที่เขาสามารถ support คุณก็เป็นไปได้ไพ่เนื้อคู่เกิดขึ้นในตำแหน่งที่ 5 บางคนอยู่ที่ทำงานเดียวกัน บางคนมีเกณฑ์ได้ประสานงานกันคุณถึงได้พบกันนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์ผู้อ่านมองแบบนี้นะคะ หรือบางคนเกณฑ์ชาวต่างชาตินะคะ ที่คุณได้พบคุยกันอยู่แล้ว ได้พูดจาพูดคุยกันอยู่แล้วนะคะ เกณฑ์การเจอกันในครั้งนี้ก็สูงจริง ๆ ค่ะ พอมาในเรื่องของพลังงานโดยรวมก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ ทีนี้เรามาดูพลังงานรอบๆกันบ้างนะคะ พลังงานรอบๆของชาวราศีสิงห์เนี่ยของคุณได้ไพ่ราชาถือถ้วยนะคะได้และได้10ถ้วย แสดงว่าในเดือนมิถุนายนนะชาวราศีสิงห์ทุกคนคุณเองนะคะ มีเกณฑ์ในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกครอบครัวเพื่อนฝูงเข้ามาเกี่ยวข้องโซเชียลมีเดียนะคะ เพื่อนพ้องหรือคนรักจากทางไกล คนรักจากแดนไกล มีเกณฑ์เข้ามา เขาเรียกว่าสร้าง commitment หรือว่า มาสร้างความสัมพันธ์ให้เกิดความมั่นคงมากขึ้น มีเกณฑ์การแต่งงาน มีเกณฑ์การ เขาเรียกว่ามีเกณฑ์การสละ โสดสูงมาก เพราะว่าคุณได้ไพ่2ถ้วยบวกกับไพ่ King of Cups บวกกับ 10 ถ้วย นั่นหมายความว่าเกณฑ์การที่คุณจะได้สละโสด หรือเจอคู่แท้ที่เขาจะมาเป็นคนรักของคุณนะคะ ที่อยู่ด้วยกันยันแก่เฒ่าเนี่ยสูงมากสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ บางคนอาจจะเจอหนุ่มพ่อม่ายนะคะ ที่เขาเคยผ่านการแต่งงานมาแล้ว หรือที่เขาอาจจะเคยมีครอบครัวมาก่อน ถึงแม้ไม่ได้แต่งงานก็ตามทีนะคะ หรือบางคนอาจจะเจอเป็นแบบพ่อค้าพ่อขายนะคะ ที่เขาเข้ามาหาเราหรือคนที่ทำงานด้วยกันกับเราอย่างที่ผู้อ่านเคยเปรยไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะคะ ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้นะคะสำหรับคุณผู้ชาย ผู้อ่านมองว่าตัวคุณเองอาจจะได้พบรักคนที่เขาอยู่ที่ทำงานเดียวกัน หรือเป็นคนที่เป็นผู้หญิงที่มีเจ้าเสน่ห์เป็นคนที่ค่อนข้างเข้าถึงยากนะคะ ตรงนี้คุณอาจจะต้องใช้ความพยายามนิดนึงสำหรับชาวราศีสิงห์ซึ่งผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่คุณน่าจะแอบชอบเขามานานแล้วหรือว่าอาจจะเป็นคนที่คุณจ้องมองเขาอยู่นะคะ ว่าเขาจะใช่สำหรับคุณไหมผู้อ่านมองว่าคนนี้เป็นคนที่มองยากก็จริง แต่เขาจะเป็นคนที่ สามารถคบหาและเป็นเพื่อนรู้ใจกับคุณได้ดีทีเดียวนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์เพราะคุณเป็นธาตุไม้เป็นธาตุไฟนะคะเป็นธาตุไฟและ The High Priestess คนนี้น่าจะเป็นคนที่เป็นคล้ายๆเป็นธาตุน้ำเป็นธาตุที่เป็นเกี่ยวกับในเรื่องของราชินีพระจันทร์นะคะเขาเป็นคนอารมณ์อ่อนไหวคิดว่าน่าจะเหมาะสมกับชาวราศีสิงห์คุณผู้ชายนะคะต้องมองแบบนี้นะคะทีนี้เรามาดูในส่วนของตำแหน่งที่8คุณได้10ถ้วย10ถ้วยบางคนนะคะในคุณมีเกณฑ์ในเรื่องของครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องหรือใครที่ทำธุรกิจครอบครัวอาจจะมีเรื่องครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องเช่นกันเป็นคนที่สนับสนุนชาวราศีสิงห์ให้อยู่ ให้ผ่าน ปัญหาหรือทำธุรกิจตรงนี้ผ่านไปได้คุณมีคนที่เขา back up ข้างหลัง คุณมีคนที่เขาคอยดูแลและ support คุณอยู่ไม่ว่าจะเป็นแฟนไม่ว่าจะเป็นสามีภรรยาหรือเป็นพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรืออาจจะเป็นเพื่อน buddy ของคุณที่เขารู้จักคุณและครอบครัวคุณเป็นอย่างดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขามีสิทธิ์ที่จะคอยสนับสนุนและ support กับชาวราศีสิงห์นะคะทีนี้เบื้องต้นเนี่ยในตำแหน่งที่9คุณได้ไพ่ The Moon ไพ่ The Moon ชาวราศีสิงห์ยังมีความกังวลยังมีความวิตกในเรื่องของ เรื่องงานในเรื่องของคนรักหรือว่าในเรื่องของสิ่งสภาวะแวดล้อมรอบข้างอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้เช่นกันนะคะเพราะไพ่ The Moon มันเกิดขึ้นนั่นหมายความว่าตัวคุณเองนะคะอาจจะอยู่ในช่วงของสภาวะบางคนอาจจะเปลี่ยนงานอย่างที่บอกนะคะก็เลยอาจจะคิดมากในเรื่องของตรงนี้อยู่ก็เป็นไปได้เช่นกันนะคะหรือบางคนอาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเดินทางคุณก็เลยอาจจะเครียดว่าการเริ่มต้นใหม่ของชีวิตของคุณในครั้งนี้การทำกิจการหรือทำธุรกิจใหม่ๆเกิดขึ้นจะเป็นยังไงบ้างหรือการคบหากับคนคนนี้คนที่คุณค่อนข้างมั่นใจอยู่แต่ว่าคุณอาจจะมองว่าต้องใช้เวลาในการคบหากันเนี่ยคุณก็เลยค่อนข้างเครียดนะคะอีกในหนึ่งนะคะผู้อ่านก็มองแบบนี้ได้เช่นกันคือ1ละ เจ้าที่เจ้าทางที่บ้านนะคะหรือเจ้าที่เจ้าทางในกิจการงานที่คุณทำอยู่หรือบางสิ่งบางอย่างที่คุณมองไม่เห็นผู้อ่านมองว่าอาจจะต้องทำการไหว้ทำการเซ่นไหว้หรือทำการจุดธูปบอกกล่าวว่าคุณจะทำอะไรคุณขออนุญาตเขาหรือยังคุณเซ่นไหว้เขาไหมคุณเคยขออะไรเขาไปแล้วคุณลืมหรือเปล่านะคะไพ่ใบนี้มันจึงเกิดขึ้นในตำแหน่งที่9ซึ่งตำแหน่งที่ติดกับการสรุปในครั้งนี้นะคะซึ่งเป็นไพ่ราชินีพระจันทร์นะคะซึ่ง2ใบนี้เป็นพลังงานเดียวกันคือพลังงานแห่งในเรื่องของลางสังหรณ์นะคะคือชาวราศีสิงห์คุณอาจจะเป็นคนที่เหมือนกับว่า มีลางสังหรณ์บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นกับตัวคุณนะคะผู้อ่านเลยมองว่าหากเป็นไปได้ตื่นเช้ามานะคะลองใส่บาตรอธิษฐาน กรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรอุทิศให้เขานะคะพูดคุยแล้วก็อาจจะจุดธูปปักดินนิดนึงเพื่อบ่งบอกพูดคุยกับเจ้าที่แล้วก็ที่เราเคยขออะไรเข้าไปแล้วเราลืมหรือเราอาจจะลืมในการไหว้เจ้าที่หรืออาจจะเคยนึกถึงเขาและเราเคยขออะไรเข้าไปแต่เราก็ไม่รู้มันเป็นลางสังหรณ์ที่บ่งบอกถึงอนาคตว่าบางสิ่งบางอย่างที่เราอาจจะพลาดพลั้งไปณวันนี้หรือบางสิ่งบางอย่างที่เรากำลังรอคอยมันไม่มาถึงสักทีเนี่ยมันอาจจะเป็นไปด้วยว่าบาง สิ่งที่เรามองไม่เห็นนั้นมันกำลังปิดตาบังตาเราอยู่นะคะบางท่านถ้ามีความเชื่อในเรื่องนี้ก็อาจจะลองการ ไหว้เจ้าที่หรือใส่บาตรยามเช้านะคะแล้วก็กรวดน้ำให้กับ เรียกหาเจ้าที่เจ้าทางของเราเจ้ากรรมนายเวรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อให้เขาได้มารับส่วนบุญส่วนกุศลนะคะเปิดทางให้เรา นะคะได้พบเจอความสำเร็จความมั่นคงในชีวิตให้ได้พบเจอเนื้อคู่และโชคลาภของเรานะคะบางทีมันเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นเพราะฉะนั้นมันก็ หากเรามีความเชื่อในเรื่องนี้ก็ลองดูไม่เสียหายอะไรนะคะเพื่อนๆผู้อ่านก็คิดแบบนี้เนาะด้วยความที่ไพ่ทั้งสองใบขึ้นมาพร้อมกันมันเป็นไพ่เกี่ยวกับลางสังหรณ์เป็นไพ่เกี่ยวกับจิตวิญญาณมันเป็นไพ่เกี่ยวกับในเรื่องของความเชื่ออะไรประมาณนี้ค่ะเพราะฉะนั้นลองดูถ้าผู้ฟัง สามารถทำได้ก็ลองดูนะคะเพื่อความสบายใจของเราด้วยนะคะบางสิ่งบางอย่างเราก็ไม่รู้หรอกว่าเกิดอะไรขึ้นนะทีนี้เรามาดูพลังงานโดยบวกของเราบ้างนะคะที่ผู้อ่านได้ไพ่มานะคะก็ผู้อ่านจับให้เป็น3ใบนะคะ เรามาดูกันว่าไพ่พลังงานบวกทั้ง3ใบนี้เป็นไพ่อะไรบ้างนะคะไพ่3ใบนี้นะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับในเรื่องของตัว คล้ายๆไพ่ Rider Waite ที่ผู้อ่านทำนี่แหละค่ะแต่เพียงแค่ว่าชื่อของเขามันก็จะแปลกไปอย่างตัวนี้ที่เป็นตัว Ariel เนี่ยค่ะก็จะเปรียบเสมือนไพ่เหรียญตรงนี้2ใบ Gabriel ก็จะเป็นไพ่ไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะตัวนี้เป็น2เหรียญนะคะ2เหรียญ8ไม้เท้าแล้วก็เด็กถือไม้เท้านั่นหมายความว่า ชาวราศีสิงห์ทุกคนนะคะ คุณพยายามทำตัวของคุณเองให้อยู่ในความ balance นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานการพบเจอเพื่อนฝูงความสนุกในเรื่องของความรักคุณพยายามจะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้อยู่ในกรอบให้มันคงที่ให้มันไม่อยู่นอกเหนือความรู้สึกหรือนอกเหนือ เกินเหตุผลจนเกินไปนะคะอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ในเรื่องของ8ไม้เท้าของชาวราศีสิงห์ก็คือเหมือนพลังงานเขามาบอกคุณว่าบางสิ่งบางอย่างที่มันจะ ทำให้ตัวคุณเองเนี่ย มันเกิด เขาเรียกว่าอะไรคะพลังงานของกิจกรรมที่คุณกำลังทำหรือมันเป็นเกี่ยวกับผลลัพธ์ที่คุณที่จะได้รับมาโดยที่คุณไม่คาดหวังหรือ การที่คุณได้มีการพูดคุยกับใครไว้ก่อนหน้าเนี่ยค่ะพลังงานตรงนั้นการรอคอยของคุณกำลังจะ มาหาคุณนะคะสิ่งที่คุณต้องการสิ่งที่คุณนึกหวังสิ่งที่คุณคาดหวังนะคะกำลังจะกลับมาส่วนไพ่ใบนี้นะคะเป็นไพ่เด็กถือไม้เท้าแน่นอนไพ่เด็กถือไม้เท้ามันเป็นไพ่แห่งการรอคอยที่เกิดพลังงานที่ดีมันเกิด อะไรเขาเรียกว่า บางสิ่งบางอย่างกำลังเริ่มต้นนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักของคุณในเรื่องของการงานของคุณในเรื่องของใครสักคนที่คุณกำลังรออยู่นะคะมันกำลังจะ สร้างแรงปรารถนาเหล่านี้ให้กลับคืนมาหาคุณนะคะมันเหมือนกับว่า ทำให้คุณเองมีพลังงานที่ดีนะคะมันบ่งบอกถึงบางสิ่งบางอย่างที่กำลังจะทำให้คุณ ประสบความสำเร็จอะไรประมาณนี้ค่ะ ผู้อ่านมองว่ายังไงก็แล้วแต่สำหรับชาวราศีสิงห์ในเดือนมิถุนายนตัวคุณเองนะคะได้รับโอกาสใหม่ๆแน่นอนเหมือนไพ่ใบนี้บอกนะคะและโอกาสเนี้ยมันจะสร้าง ความท้าทายนะคะ ความสามารถทุกสิ่งทุกอย่างของคุณนะคะ ให้มันเกิดขึ้นนะคะ ด้วยความที่ไพ่ที่คุณได้มันเป็นไพ่ใบใหญ่แทบจะทั้งหมดเลยนะคะ ไพ่ใบใหญ่ก็คือทั้งราชาถ้วยราชาเหรียญ บวกกับไพ่ The Moon กับไพ่ The High Priestess นะคะ ถึงแม้จะเป็นไพ่ลางสังหรณ์ก็จริง แต่ด้วยความที่2ไพ่เนี้ยมันเป็นไพ่ใหญ่ใน Major Arcana การเปลี่ยนแปลงมีนะคะ โชคลาภทางด้านการเงินมาจากคนรักของคุณ หรือมาจากกิจการที่คุณทำนะคะ เด่นมากๆ ยังไงการรอคอยของคุณ การประสบความสำเร็จสูงมากๆค่ะสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ ทีนี้การทำนายครั้งนี้มันเป็นการทำนายโดยรวมเนาะ โดยที่ผู้อ่านยังไม่ได้แยกออกมาเป็นในส่วนของเรื่องการงานและความรักนะคะ ผู้อ่านกำลังจะทำ EP ถัดไปก็คืออีก2คลิป คลิปงานกับคลิปความรักนะคะ ชาวราศีสิงห์สามารถไปกดติดตามหรือ รอคอย 2 คลิปนี้มาได้ค่ะ เพื่อให้มั่นใจได้ว่าการงานและโชคลาภต่อไปจะเป็นยังไง หรือความรักที่แบ่งออกมาดูจริงๆแล้วจะเป็นยังไงบ้างสำหรับพลังงานในเดือนมิถุนายนนะคะ ยังไงผู้อ่านฝากกดติดตามด้วยนะคะ ชอบไม่ชอบยังไงคอมเมนต์กันด้านล่างได้เลยค่ะ ผู้อ่านจะหาพลังงานดีๆ และก็ข้อมูลดีๆแบบนี้มาพูดคุยกันทุกเดือนนะคะ ก็เบื้องต้นยังไงก็ขอสวัสดีเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ